สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อครับ กับช่องตาใจ Channel เด้อครับ มื้อนี้ผมก็จะมารีวิวผานขุดมันให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ ว่าเขาเฮ็ดแบบใด เฮ็ดวิธีใดนะครับ ไปเบิ่งกันได้เลยครับ นี่ครับ เขาเฮ็ดแบบนี้ครับ ใส่ใบผาน ใบผานขี้เมาอะครับ เอามาใส่ แล้วก็ใส่เหล็กตัวนี้ขึ้นตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเตะต้นมันให้กระดกขึ้นนะครับ ถ้าใส่หลายก็มีปัญหาครับ คือถ้ามันหกอะ เคี้ยครับ เคี้ยมันเกาะ มันเกาะมันพัน ถ้าที่หกๆ เด้อครับ มันสิเกาะไปเลย สำหรับเหล็กตัวนี้นะครับ เหล็กตัวนี้ มันจะเตะเหง้ามันออกข้างนะครับ ตีเหง้ามันออกข้าง เหง้ามันสิบ่ได้ตกไปทางซ้ายนะครับ ถ้าตกไปทางซ้ายนี่ก็มีปัญหาคือรถเฮาสิเหยียบเหง้ามันนะครับ ต้องจอดลงมาเก็บให้เขานะครับ ถ้ารถเหยียบแล้ว ถ้ารถสิเหยียบ บัดนี้มาเบิ่งด้านล่างนะครับ ผมสิเอาขึ้น 15 เซนนะครับ ความสูง 15 เซนจากแท่นเดิมนะครับ นี่แท่นเดิมนะครับ มันจะเป็นเขี้ยวอะครับ หมู่นี่จะเป็นแบบเขี้ยว แต่ผมมาแปลงใส่จานนะครับ มาแปลงใส่จานแบบนี้ครับ มาแปลงใส่จาน แล้วบัดนี้ก็ยามไถอะครับ มันก็ไถ ยามขุดมันก็ขุดดี ไถเข้าเลิกนะครับ หัวมันบ่ขาดบ่หยังนะครับ บัดนี้ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีใส่หูแขนนะครับ ใส่หูแขน ไปเบิ่งครับ ข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายผมสิใส่หูบนนะครับ ข้างซ้ายนี่ เพื่อสิให้มัน ด้านนี้มันยกขึ้นจักหน่อยครับ ด้านซ้ายนี่ ผานสิได้เอียงนะครับ ด้านขวานี่ผมสิใส่หูกลางครับ ใส่หูกลาง หูของแขนนะครับ หูกลางครับ ใส่ครับ แล้วก็ปรับเข้าน้อยหนึ่ง สำหรับแขนกลางนี่ครับ ก็ปรับอีกนิดนึงนะครับ ปรับเข้า วันนี้ผานมันก็สิเอียงนะครับ ใบผานก็สิเอียง เอียงนิดนึงนะครับ เวลาเฮาขุดมันนะครับ มันสิเป็นตั้งไปแบบนี้ครับ เวลาขุดมันสิตั้งเป็นแถวนะครับ หัวมันก็บ่ขาดนะครับ หัวมัน นี่ครับ หัวมันก็บ่ขาด เน่าครับ อยากจะเน่าจักหน่อยครับ นี่ครับ ขาดก็เห็นครับ ขาด มันขาดก็บ่ไปไกลอะครับ ขาดอยู่แค่นี้ ใกล้ๆ ใกล้ๆ เหง้าครับ บ่ไปไกล เบิ่งครับ เหง้ามันตั้งเป็นแถวไปเลยครับ หรือสิเอาปรับให้เหง้ามันตั้งในดินก็ได้ครับ ให้เหง้ามันตั้งในดินเป็นแถว แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่มักหรอกครับ เก็บยากเพิ่นว่า ก็เลยอยากให้หงายขึ้นแบบนี้ มันเก็บง่าย หัวมันก็หัวใหญ่หัวโตนะครับ เบิ่งครับ โอ้ เจ้าของเพิ่นก็มาพอดีครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เบิ่งว่า เพิ่นเฮ็ดวิธีใด หัวมันเพิ่นคือใหญ่คืองามแท้ สวัสดีครับ จารย์ติงตอง
ครับผม
โอ้ เฮ็ดจังใดคือหัวมันใหญ่โตแท้
ปีนี้ก็ไคแน่อยู่ครับ เพราะว่าภูมิใจแน่หน่อยนึง
โอ้ ดีครับ
มันใหญ่นะ
มันก็อยากจะเน่าอยู่เนาะครับ จักหน่อย
พันธุ์หัวใหญ่
โอ้ <laughs> พันธุ์หัวใหญ่ พันธุ์อีหยังล่ะครับนี่
เอิ้นพันธุ์หัวใหญ่เนาะ แต่ว่าชื่อจริงมันพันธุ์อิหยังก็บ่
อ๋อ
แต่หัวมันใหญ่
เอ๊ะ มันแบบนี้มันน่าจะเป็นพิรุณบ่ครับ พันธุ์พิรุณบ่
เนาะ เงา อาจสิแม่นก็บ่จักเด้อนี่เด้อ
พิรุณนะครับ แบบนี้ หัวใหญ่หัวโตครับ หัวงามเบิ่งดูครับ
ถ้ามันบ่เน่าคักอยู่เด้อครับนี่
ครับ
ฝนมันตกดีเนาะ
ครับ ครับ ปีนี้ฝนตกทั้งปี อันนี้ต้นอันใดครับ โกโก้แม่นบ่
แม่นครับ แม่น
โอ้
อันนี้โกโก้ครับ แต่ว่าบ่ทันได้บู บ่ทันได้บำรุงเนาะครับ
ครับ นี่ ครับ ครับ
แต่ว่า วอเนี่ยว่าสิเป็นหน่วยเต็มอาญาเลยครับ หน่วย
ออกดอก
แต่ว่ามันต้องบำรุงอ่ะพี่น้อง นี่ครับนี่
โอ้ ออกดอกแล้วครับ
ออกหน่วย ออกดอก อันนี้หน่วยนะครับนี่ เต็มเลย
เป็นดอกเป็นหน่วยแล้วนะครับเนาะ
ฉีดยาฉีดหยังบำรุงอีกหลายอย่างครับ
นี่แหละครับ ป่ามันเพิ่นเปิดปลูกในร่องโกโก้นะครับ
ได้งาม
มันงามมันใหญ่ครับ
ก็เลยหัวใหญ่
หัวมันเพิ่นครับ โอ้ บ่ขาดนะครับ มันบ่ขาด หัวใหญ่หัวงาม
ไม่ว่าอันไขมันก็ได้ดีเด้อนี่ผมว่านี่
ครับ เก็บง่ายบ่ครับแบบนี้
ดีเลย แต่ว่าผานตัวนี้แน่นอนครับ ถือว่าขุดมันได้ดีแฮงเลยครับ บ่มีขาดบ่มีหยังนะครับพี่น้อง ส่วนน้อยครับ
ครับ
แต่เป็นบางเจ้านี่โอ้ย มุนอีหลีเลยครับ <laughs> มันสับหัวมัน
อันนี้เพิ่นก็มีช่องอยู่เด้อครับ เด้อ ช่องจารย์ติงตองเด้อครับ เข้าเบิ่งในช่องของเพิ่นได้ครับ ขอฝากช่องจารย์ติงตองนะครับ
เพราะว่าไปไหนมาไหนก็ไปนำกันนี่ละ
ครับ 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 คลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้เลยครับเด้อ ผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ